รู้จักพี่จอยได้เลยได้ไงเหรอคะ รู้จักพี่จอยจาก ใน Facebook ครับ ก็ add เฟซเข้าไปเห็นก็โพสต์แล้วก็ add เฟซเข้าไป ก็ยังไม่รู้นะเป็นว่าไปเจอได้ไง เพราะว่าทั้งๆที่เราไม่เคยเป็นเพื่อนกันในเฟซอะ
อยากได้
พูดใต้ที่หนู
อ้าย
พูดใต้
มัวแต่
ตีโอ้งใจโอ้งอะไรวะโอ้
คนที่อยากใช้โลชั่นนะคะ
เออ
อันนี้จอยกับพี่เก่งชายอยู่
เออ
ปักหมุดไว้แล้วค่ะ
เออ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่
เออเดี๋ยวพ่อจะไปเปลี่ยนชื่อแล้วเดี๋ยวพี่พ่อไม่ชื่อเก่งแล้ว
ชื่อว่าอะไร
จอร์ด
อ๋อจะได้เป็นจอจานเหรอ
จอร์ดจอยจูน
มันจะเปลี่ยนเมียอีกอะ
และมีลูก
แต่อันนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ก็ได้เพราะว่าแ
มีลูกอีกคนจะได้ให้ชื่อจี๊ด
ม่ก็
จี๊ดอะไรปะ
แม่จูนก็ชื่อจุ๊บ แม่จูนก็ชื่อจุ๊บ
เออ
กะจะหลอกฟันสักหน่อย
<laughs> หันมาเนี่ย
ตอนแรกกะจะหลอกฟันดันรักจริงเฉย
นี่ ได้ยินชัดไหมครับเมื่อกี้เนี้ย ตอนแรกกะจะหลอกฟันแต่ว่าดันรักจริง
คนนี้ตัวจริงหรือเปล่าพี่
ตัวจริงครับเพราะว่าตัวสำรองเจ็บหมด <laughs> อยากมีลูกชายเหมือนกัน
เออ พี่เกมบอก
ถ้ามีลูกชายอยากให้เก่งเหมือนพ่อผมอยากให้เป็นนักมวยครับ แต่งวันไหนครับพี่เดี๋ยวรอเก็บตังค์ก่อน
8 ปี
แม่เอาล้านหนึ่งกับทอง10 บาทใช่ไหม เอาดีๆถามแม่ดีๆดิ
อ๋อ
เดี๋ยวถามแม่ ค่าสินสอดเท่าไหร่เอาชัวร์ๆเลย
ให้ไปเลย2 ล้าน
เก็บตังค์ได้มาเลย ทำไมถึงเลือกพี่จอยคะ ก็เลือกหมดนะครับคนไหนที่เขาคุยกับเราในตอนที่เราไม่มีใคร แล้วก็ถ้าเรารู้สึกดีหรือว่าเรารู้สึก อยากจะอยู่กับเขาอะไรเงี้ย18 เดือนไม่ไกลครับพี่ใช่อยู่ข้างใน3 ปี 4ยังแป๊บเดียวเลย แถมไม่ได้อะไรด้วย18 เดือนแล้วได้เมียน่ารักน่ารักคนหนึ่งก็ต้องยอม ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
วันนี้หนูจะไปโกอินเตอร์แล้วตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวจะต้องแบบ ใช้ครีมนี้ให้ตัวขาวก่อน หนูต้องใช้หนูต้องหลอกใช้โลชั่นที่พี่ก่อน พี่ซื้อใช้เยอะหนูต้องมาหลอกใช้ให้ตัวขาวก่อน
เฮ้ยหอมมากเลย
ผู้ชายเหลียวหลัง
แฟนผมใช้แล้วผิวขาวขึ้นครับผม ผมบอกกับทุกคนน่ะบอกว่าเวลาติดตามผมแล้วว่าให้เอาแต่สิ่งดีๆที่ผมทำดีคิดดีเนี่ยเอาไปใช้อย่าเอาอะไรที่มันไม่ดีไอ้ความไร้สาระหรือว่าความปัญญาอ่อนนะไม่ต้องจดจำและนำไปใช้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะติดตามผมถ้าชอบผมที่ลายสัก
มีด้วยเหรอ
อย่าไปสักเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดีแบบนี้คุณสักไปเนี่ยคุณทำงานไม่ได้แน่นอนแต่ว่าถ้าสมมติคุณมีอาชีพที่มั่นคงคุณมีการงานที่มั่นคงคุณมีเงินอยู่แล้วคุณไม่ต้องทำงานแล้วคุณอยากจะสักสักได้เลยครับจะสักเต็มหน้าหรือว่าจะสักเต็มตัวอะไรก็เรื่องของคุณแต่ว่ามันเป็นความชอบไงอันนี้มันเป็นความชอบของผมผมสักแล้วผมทำงานได้ก็สักไปครับพอจ่ายค่าสินสอดให้ช่วงนี้ทำงานหนักหน่อย1.3 ล้าน ประมาณเดือนตุลาปีหน้านะฮะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะฮะ งานแต่งนะครับจัด2ที่นะครับคาดว่าน่าจะเป็นนะครับน่าจะนะอันนี้เดาไว้ว่าน่าจะเป็นวอเตอร์ไซด์ห้อง K100 ที่กรุงเทพนะครับแต่ส่วนที่พัทลุงจะจัดที่บ้านเขา วงดนตรีก็ว่าจะเอาโชคมาเล่นแต่ส่วนที่กรุงเทพน่าจะเป็น อะไรเดี๋ยวคิดดูก่อนแต่ว่าที่ต่างจังหวัดน่าจะเป็นโชคครับ ชอบมาก โชครถแห่ ชีวิตผมเนี่ย ผมจะบอกว่าตั้งแต่อายุประมาณ19 ปีมั้งผมไม่เคยขอเงินพ่อแม่เลยแล้วก็ชีวิตเนี่ย เล่ร่อนออกมาตั้งแต่อายุประมาณ 19-20 ผมไม่ได้อยู่บ้านเลยนะเพราะว่าผมคิดว่าผมโตแล้วหลังจากแต่งงานกับคนที่เป็นแม่น้องจูนแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตเองออกมาทำงานช่างศิลป์ออกมาทำงานบาร์น้ำออกมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟออกมาทำงานช่างไฟออกมาทำงานร้านสติกเกอร์ออกมาทำงานเป็นลอลลี่อยู่แผนกลอลลี่นะครับที่โรงแรมโนโวเทล